สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านพูนทรัพย์ค้าไม้ จะพามาชมบ้านน็อคดาวน์ทรงไทยประยุกต์กันค่ะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบันไดไว้เดินขึ้นบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ ชิ้นที่ หนึ่ง เป็นระเบียงขนาด สองจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้า เมตรค่ะ ซึ่งมีครัวและห้องน้ำในส่วนนี้ด้วยนะคะ ชิ้นที่สองค่ะ ห้องนอนสองห้องนะคะ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะคะ เป็นห้องใหญ่ค่ะ พื้นที่รวมของห้องนอนนะคะ จะอยู่ที่สามคูณเจ็ดจุดห้า เมตรค่ะ เราไปชมโซนของห้องครัวกันค่ะ นี่นะคะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ มีหน้าต่างไว้ระบายอากาศ อากาศถ่ายเทสบายมากค่ะ ถ้าเดินตรงไปอีกจะเป็นห้องน้ำเลยนะคะ เรามาชมห้องนอนอีกหนึ่งห้องกันค่ะ ห้องกว้างเย็นสบายมากค่ะ มีหน้าต่างถึง แปด บาน อากาศถ่ายเทมากๆค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เพจพูนทรัพย์ค้าไม้ หรือเบอร์นี้ที่ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ